อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้ช่อง Pok Official นะครับ จะมารีวิวพัดลม พัดลมเอ่อสิบแปดนิ้วนะครับ อืมขนาดสิบแปดนิ้ว รุ่น ยี่ห้อยี่ห้อ Victor นะครับ Victor รุ่น IF หนึ่งแปดหกหนึ่งนะครับ หน้าตาก็ตามภาพในภาพมีภาพครับ อ่าตามภาพเลยนะครับ เป็นพัดลมเหมือนพัดลมอุตสาหกรรมกึ่งอุตสาหกรรมกึ่งใช้ในบ้านนะครับ อันนี้เป็น เป็นเอ่อเป็นเครื่องที่ที่สามนะครับ ปกติเราใช้ สิบหก นิ้วอยู่นะครับ ของ Victor ก่อนหน้านี้ซื้อของพัดลมอุตสาหกรรม สิบแปด นิ้ว ไม่บอกยี่ห้อนะครับ แค่บอกว่าเอกลักษณ์เขาจะเป็นสีเทา ใช้ไม่ไม่ไม่ถึงถึงอาจจะประมาณปีปีนิดๆนะครับ ปีหรือไม่ถึงปีเกือบปีครับ ไม่มีความแรงครับ เบามากครับ เบามากก็เลยคิดว่า ไม่รู้ว่าไปซื้อเจอเจอของปลอมหรือเปล่านะ ไปเจอร้านขายของปลอมหรือไม่รู้ในใน Shopee นี่แหละครับ อาจจะเจอร้านขายของปลอมของเลียนแบบหรือเปล่าไม่แน่ใจ เบาแบบ เบาแบบไม่มีความเย็นเลยเปิดแล้วเปลืองไฟเปล่าๆเลยต้องซื้ออีกเครื่องหนึ่งอันนี้ Victor เดิมทีใช้ สิบหก นิ้วนะครับ สิบหก นิ้ว มีความแรงมอเตอร์แรง เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแรงแรงแรงดีมากแล้วก็ทนนะครับ ไม่มีเสียนะครับ ไม่เสียเลย แต่เป็นพัดลมตั้งตั้งพื้นตั้งพื้นที่ที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้สามระดับนะครับ แต่คราวนี้ Victor เป็นยี่ห้อ Victor เหมือนกัน แต่ว่าเอาเป็นแบบอุตสาหกรรมมานะครับ นี่เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทรวมส่งนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ รวมส่ง ใช้แล้วดีเลยมารีวิวให้ดูนะครับ ใช้แล้วดีครับ รับประกัน สาม ปีมอเตอร์ ยี่ห้อนี้ แล้วก็มีมีประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูกันยาวๆเลย จะประกอบให้ดูเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อนะครับ ไม่ตัดต่อ รุ่นนี้ก็จะมีแค่สีชมพูอ่อนสีเดียวเลยนะครับ ไม่มีให้เลือกครับ ไม่มีให้เลือก แต่มอเตอร์ของ Victor นี่ทนจริงๆนะ มอเตอร์เขาอะผมเคยเราเคยใช้ แรงกว่า บอกได้เลยแรงกว่ายี่ห้อดังๆในตลาดนะครับ แรงกว่ายี่ห้อหลายยี่ห้อเลย แล้วก็ ใช้มา เกินห้าปีนะครับ ไม่เป็นไรเลย อ่า นี่ ก็หวังว่าจะเจอของจริงเนาะโอ้แกนใหญ่ แกนใหญ่กว่า แกนใหญ่กว่า อ๋อเวลาปรับก็อย่างนี้นะครับใส่เข้าไปใน ในรูนี่นะครับเอาแกนนี้ใส่เข้าไปในรูแล้วก็ล็อกด้วยนี่สกรูด้านหลังแบบนี้ เอาตามความต้องการของเราก็ล็อกนะครับ แค่ตึงมือก็อยู่แล้วครับ ถ้าแน่นมากเดี๋ยวมันจะเฮ้ยทำไมมันบิดตามอ๋อนี่ แน่นมากบิดเลยเอาแค่ตึงมือก็พอ อ่าโอเคก็อยู่แล้ว ง่ายๆครับประกอบง่ายๆต่อไปก็เป็นใบพัดกับโครง รับประกัน รับประกันมอเตอร์สองปีเหรอ ตรงนี้ ตรงนี้บอกรับประกันมอเตอร์สองปีแต่ตรงกล่องนี่บอกกี่ปีเพื่อนดูนี่ warranty สามปีมอเตอร์นะ นี่สามปีแต่ดูที่โฆษณาใน ในใน Shopee ก็ก็สามปีนะครับ แต่ส่วนสีเทาที่โฆษณาที่ดังๆนี่รู้สึกจะสองเอ้ยสี่ปี แต่เราไม่ไม่ใช้แล้วเพราะเรา เราเจอแล้วมีปัญหาเราเราไม่ใช้นะ อ่าเดี๋ยวใส่ใบพัดอ๋อนี่ไงนี่มันติดบอกสามปี นี่ดูตัวนี้เป็นหลัก ดูนี้เป็นหลักแน่นอนแล้วก็มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าใช้กำลังไฟเท่าไหร่ ใช้กำลังไฟ ใช้กำลังไฟหกสิบหกสิบห้าหรือแปดห้าเป็นนน หกห้าป่ะ หกสิบห้าวัตต์ใช่ป่ะ ใช่หกสิบห้าไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
เนี่ย เมื่อนี่ตรงนี้ กำลังไฟฟ้าแปดห้าป่ะเฟ้นน่ะต้องมองดูแปดสิบห้าวัตต์นะครับหรือเฉลี่ยก็หกร้อยแปดสิบเอ็ดบาทต่อปีนะครับ ช่วงหน้าร้อนนี่พัดลมก็คงน่าจะขายดี เดี๋ยวยี่ห้อนี้บอกเลยครับมอเตอร์แรง มอเตอร์แรงเพราะเราเคยใช้เหมือนทุกคนจะคิดว่ามันมันมันไม่ดังแบรนด์ไม่ค่อยดังเขาไม่ได้ทำการตลาดนะครับ แต่ว่ามี dealer อยู่อยู่เจ้าหนึ่งเขาบอกว่าขายมานานมากนะครับเขาอยู่ได้เขาอยู่ด้วยคุณภาพนะครับ ก็เลยลองซื้อมา อยู่ต่างอำเภอนะครับเราก็เลยลองซื้อมาจากร้านค้าในในใน ในอำเภอของเราไปซื้อมาก็เฮ้ยมันดีนี่หว่าแรง มีความแรงแล้วก็ทนทนนะครับทนจริงๆยังไม่เสียเลย ใช้ถึงวันนี้ยังไม่เสียเลย อ่าเดี๋ยวจะทดสอบทดสอบความแรงของพัดลมตัวนี้ดูว่าจะจะแรงเท่าสิบหกนิ้วหรือเปล่าเพราะตัวนี้มันสิบแปดนิ้วนะครับ ใส่ให้ตรงเดือยเนาะ อันนี้ก็หมุน อันนี้หมุนทวนเข็มนะครับหันเข้าทวนเข็มนะครับ แล้วใบพัดก็จะหมุนตามเข็ม โอเค ประกอบง่ายครับประกอบง่ายๆผู้หญิงก็ประกอบได้ ต้องให้มันเข้าร่องร่องใน ส่วนล็อกนอกเอาไว้ใส่ตัวนี้ อ่าดูดูยี่ห้อให้ตรงกันเองพยายามยี่ห้อให้ให้ให้ตรงนะครับก็ล็อกเลย ปึ๊บ อ่าโอเค เสร็จแล้ว ทดสอบ ดูว่าความแรงกัน สายให้มาน่าจะ น่าจะเมตรห้าสิบ น่าจะเมตรห้าสิบครับสาย อันนี้เบอร์หนึ่ง อ่าแรงอยู่นะ เบอร์สอง อ่าโอเคเบอร์สองนี่เบอร์สาม แรงดีอยู่นะ เนาะ อ่าแรงดี อ่าโอเคเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆครับประกอบง่ายๆมีสามระดับสามพัดลมสามระดับทั่วไปนะครับ แต่เราก็คาดหวังว่าจะได้มอเตอร์ที่ทนทานนะครับเป็นของยี่ห้อนี้ เดี๋ยวใครชอบยี่ห้อนี้นะครับเป็นสาวกผมเป็นสาวก Victor นะครับไม่แพงแล้วก็ทน ราคาถูกนะครับแล้วก็ทนดี อ่าโอเคนะครับเราเจอกันใครมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ